เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินข้อตกลงการพัฒนางานตามระบบ พี เอ กระผม นายสมฤทธิ์ ชาญสมร ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคม จังหวัดสระแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสระแก้ว ขอนำเสนอประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์ การเรียนรู้ของผู้เรียน จากการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนแบบเน้นกิจกรรม สำหรับประเด็นปัญหานะครับ จะพบว่าคณิตศาสตร์นะครับเป็นวิชาที่ว่าด้วยเหตุผล กระบวนการคิด และการแก้ปัญหา คณิตศาสตร์จึงเป็นวิชาที่ช่วยให้ส่งเสริม ให้นักเรียนคิดอย่างมีเหตุผล คิดอย่างมีวิจารณญาณ และเป็นระบบ ตลอดจนได้มีทักษะการแก้ปัญหา ทำให้สามารถวิเคราะห์ปัญหาและสถานการณ์ได้อย่างถี่ถ้วน รอบคอบ สามารถคาดเดาเหตุการณ์หรือวางแผนการตัดสินใจได้อย่างเหมาะสมนั่นเองครับ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเรามาก ยิ่งกว่านั้น คณิตศาสตร์ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการที่จะศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ตลอดจนศาสตร์สาขาอื่นๆ ทำให้การพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีความก้าวหน้าและใช้คณิตศาสตร์ในในหลักการพื้นฐานนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามครับ จะพบว่าการจัดการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ที่เท่าที่ควร ก็เพราะกระบวนการจัดการเรียนการสอน รวมไปถึงสภาพปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้เรียนมีพื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์ค่อนข้างที่จะน้อย ไม่สามารถประยุกต์ความรู้ไปใช้ในการแก้ปัญหาได้ ไม่อยากคิด ไม่อยากทำแบบฝึกหัด รวมไปถึงบริบทของคณิตศาสตร์มีความยากและเป็นนามธรรม ทำให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดความอคติต่อรายวิชาคณิตศาสตร์ครับ กระผมเลยอยากพัฒนาการจัดการเรียนการสอนแบบเน้นกิจกรรม เพื่อช่วยให้นักเรียนเนี่ยได้มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนคณิตศาสตร์นั่นเองครับ ลำดับถัดไปเรียนเชิญรับฟังความคิดเห็นของผู้เรียนที่มีต่อรายวิชาคณิตศาสตร์ ก่อนได้รับการจัดกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบเน้นกิจกรรม เรียนเชิญครับ
ค่ะวันนี้ก็มีคำถามอยากจะมาถามนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์กับคุณครูสมฤทธิ์นะคะ เรามีทัศนคติเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์ว่ายังไงบ้างคะ
ก็จริงๆวิชาคณิตศาสตร์นะคะก็เป็นส่วนสำคัญที่สุดในการศึกษานะคะแต่ความคิดหนูคือหนูคิดว่าคณิตศาสตร์อะเราเรียนไปก็อาจจะไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันและเป็นวิชาที่เราไม่สามารถใช้ความจำได้เลยเราไม่สามารถจำอะไรมาได้แล้วทำได้เราต้องดูโจทย์วิเคราะห์โจทย์ถึงจะทำได้ค่ะ
ก็แต่ก่อนเป็นคนที่ไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์เลย เพราะว่าคิดว่าการแก้โจทย์เลขเยอะๆเนี่ยแล้วแบบพวกสมการแบบเนี้ยค่ะ มันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับสำหรับเราอะค่ะ ก็เลยแบบว่าไม่ชอบคณิตศาสตร์
ก็จริงๆเป็นคนที่อคติกับวิชาคณิตศาสตร์มากๆอยู่แล้วเพราะว่า เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบคิดเลขเท่าไหร่แล้วก็มันค่อนข้างซับซ้อนมีโจทย์ แล้วก็มีสมการมีสูตรเยอะแยะไปหมดเราก็ไม่รู้วิธีการจำที่มันจะแบบ ให้เราเข้าถึงได้ง่ายๆคือมันค่อนข้างสับสนถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จริงๆ
จากปัญหาข้างต้นจึงอยากจะพัฒนาการจัดการเรียนการสอนแบบเน้นกิจกรรม โดยมีกระบวนการดำเนินงานดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง มีการประชุมกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เพื่อวิเคราะห์หลักสูตร ผลการเรียนรู้ เนื้อหารายวิชาในรูปแบบ พี แอล ซี เพื่อจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สอง จัดกิจกรรมที่เหมาะสมกับผู้เรียน และเนื้อหาที่เรียน โดยแบ่งออกเป็นสองส่วน คือ การจัดการเรียนการสอนแบบเน้นกิจกรรม โดยสอดแทรกในชั่วโมงเรียน แบบมุ่งเน้นกิจกรรม การมีส่วนร่วมของผู้เรียน และรูปแบบที่สอง การจัดกิจกรรมเชิงปฏิบัติการที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เช่น การจัดค่ายคณิตศาสตร์เติมฝันสร้างสรรค์ประสบการณ์ และการจัดอบรมตามความถนัดของผู้เรียน โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบเน้นกิจกรรม ขอเรียนเชิญรับชมตัวอย่างครับ
เอา เกมที่สามครับการคูณ นี่ต้องโต การคูณ สิบเอ็ด คูณ คูณ อ่อนอ่อนจริงเลยเนาะ สิบเอ็ดคูณสาม โอเคเอ้าเกมที่สี่ เกมที่สี่ ลบลบลบ ลบ ยี่สิบ ลบ ห้า เซตศูนย์สติครับต้องมีสติต้องมีสติเซตศูนย์เตรียมตัว ห้า บวกหนึ่งลบห้าบวกหนึ่งลบสองบวกห้าลบห้าบวกสองลบสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองก็ เออสี่ เออทันไหม เคยเห็นไหมพวก เทคโนโลยีเขาเล่นต่างประเทศเนี่ยเขาคิดยังไงเขาเจอศูนย์ก่อน
สาม มีการสอบถามความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนแบบเน้นกิจกรรม และความรู้สึกที่มีต่อวิชาคณิตศาสตร์ โดยผลสรุปค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่ศูนย์ อยู่ในเกณฑ์มาก นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการเรียนรู้แบบเน้นกิจกรรม และมีเจตคติที่ดีขึ้นต่อวิชาคณิตศาสตร์ และการจัดการเรียนรู้แบบเน้นกิจกรรม ยังส่งผลให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จจากการแข่งขันต่างๆอีกด้วย การจัดการเรียนการสอนแบบเน้นกิจกรรม จะพบว่านักเรียนมีความสนใจในรายวิชาคณิตศาสตร์มากขึ้น ลดความอคติ เพิ่มเจตคติที่ดีต่อรายวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆครับ ที่จะทำให้ผู้เรียนของเราหันมาสนใจในรายวิชาคณิตศาสตร์ครับ ดังนั้นการจัดการเรียนการสอนแบบเน้นกิจกรรม จึงเป็นไปตามผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังไว้นั่นเอง กับผมนายสมฤทธิ์ ชาญสมร ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ อ่าแล้วหลังจากที่เราได้ทำการเรียนการสอนกับคุณครูสมฤทธิ์มาสักระยะหนึ่งนะคะ อ่าทัศนคติกับคณิตศาสตร์ของเราเนี่ยมีความพัฒนาหรือว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
จากตอนแรกนะคะที่หนูไม่เก่งคณิตศาสตร์เลยนะคะ พอได้มาเรียนกับครูสมฤทธิ์นะคะครูสมฤทธิ์ก็จะเป็นคนที่สอนละเอียดมากเลยค่ะ แล้วยังมีทริคดีๆนะคะ ในการทำโจทย์ได้เร็วขึ้นนะคะ เพื่อช่วยให้เรา ทำข้อสอบหรือว่าแบบฝึกหัดได้เร็วขึ้นค่ะ แล้วก็แบบฝึกหัดของครูสมฤทธิ์นะคะ อยู่ในช่วง ความยากค่ะ แต่ว่าเมื่อเราเจอโจทย์ยากๆนะคะ เวลาเราไปทำข้อสอบจริงค่ะ เราจะชินกับโจทย์นี้แล้วเราก็จะทำได้ค่ะ
ก็หลังจากที่ได้เรียนแล้วนะคะ ก็เป็นคนที่ชอบวิชาคณิตศาสตร์มากขึ้น เพราะว่ารู้สึกว่าพอเรียนแล้วอ่ะเราก็จะเข้าใจเรื่องที่อาจารย์สอนมากขึ้น แล้วก็แก้สมการได้ แล้วก็ อยากนำไปแบบเรียนต่อในมหาลัยในคณะที่มีวิชาแบบคณิตศาสตร์ค่ะ เพราะว่าอ่าเราก็กลายเป็นคนที่ชื่นชอบวิชาคณิตศาสตร์ไปเลยค่ะ
โดยตลอด คือครูสมฤทธิ์อะเป็นคนที่สอนค่อนข้างที่จะแบบชัดเจน แล้วก็สอนแบบละเอียดมากแล้วแบบชอบอะค่ะ คือหลังจากที่ได้เรียนมานะคะ คือเราเนี่ยก็สามารถแบบตอบโต้กับครูได้มากขึ้น แล้วก็แบบเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบว่าเฮ้ยทำไมตรงนี้แบบเราไม่เคยเข้าใจมาก่อน แล้วก็กลับกลับกลายเป็นว่ากลายเป็นแบบ ชอบคณิตศาสตร์ไปโดยปริยายไปเลยค่ะ คือ ก็กลายเป็นว่าเนี่ยเกรดคณิตศาสตร์เนี่ยกลายเป็นแบบไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่เพราะว่าเราทำได้ค่ะ
ก็ คือดีขึ้นเยอะมากๆเลยเพราะว่าก็จะเป็นสูตรที่ทำให้เราเข้าใจง่ายเพราะแกก็จะอธิบายในในสิ่งที่เราไม่รู้แล้วก็แบบว่าอธิบายละเอียดมากๆด้วยก็ทำให้เรารู้ว่าเออตรงนี้คิดยังไงมีสูตรที่เราเข้าใจว่า คิดอย่างนี้แล้วมันก็จะเป็นผลออกมาอย่างนี้คือเราก็จะเข้าใจในสิ่งที่ เราอคติมาตลอดว่าเอ้ยมันยากมากๆเลย